สวัสดีครับผมนะครับ ผมอาจารย์พิรชัชนะครับนะจากช่องอพิรชัช PP Channel นะครับผมแล้วก็ช่องอพิรชัช Family นะครับ คลิปนี้นะครับ จะมาพูดเกี่ยวกับการกระทำบางอย่างของคนเรานะครับ เขาต้องรู้ในสิ่งที่เขาทำว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ ถ้าเขากล่าวหาคนอื่น ถ้าวันหนึ่งมีคนมากล่าวหาเขาเนี่ยเขาจะทำยังไง ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า เราเห็นบุคคลหนึ่งที่เคยกล่าวหาลุงพลก่อนนั้น ในทำนองว่าเป็นคนทำน้อง เวลาเปลี่ยนไป คนคนนี้ย้ายข้างมาระยะหนึ่ง ด้วยเหตุผลกลใดไม่ทราบ ก็มาเป็นประโยชน์ทำให้สังคมเชื่อว่าเมื่อมีเขามาลุงพลจะรอด ฟังแล้วแมนดูเป็นพระเอกมากนะครับ แต่เหตุผลกลใดไม่รู้ มันมาทำให้อุดมการณ์ของเขาเนี่ยแปรปรวนอีกแล้ว และในที่สุด เขาก็ทำให้สังคมเห็นว่าเขาไม่อยู่แล้วกับฝั่งลุงพลแต่เราไม่คิดว่าหลังจากนั้นพฤติกรรมบางอย่างเขามุ่งมาทำลายชื่อเสียงลุงพล ตรงๆเลย เหมือนชิ่งออกไปแล้วก็ยิงขีปนาวุธเข้ามาโจมตีบ้านลุงพล โจมตีลุงพลนะครับ ที่ผมพูดแบบนี้ก็คือน้าผู้ชายคนหนึ่ง การยืนอยู่ในจุดปัจจุบันของน้าคนนี้ มันทำให้บรรยากาศภายในบ้านของเขาทั้งหมดมีปัญหาเช่นกัน ซึ่งก่อนที่เขาจะข้ามมาฝั่งลุงพลเนี่ย ลุงพลอยู่โดดเดี่ยว ทางนู้นมี3บ้าน แต่เมื่อเขาข้ามมา กลายเป็นว่า ลุงพลมีเพื่อนบ้าน เข้ามาอีก2แน่นอนครับมันจะมีอีกคนหนึ่งโดดเดี่ยวเราก็เข้าใจแบบนั้น แต่เหตุการณ์หนึ่งทำให้เขาต้องกลับไปใหม่ กลับไปแล้วโจมตี ให้สังเกตนะครับใครที่ออกไปพร้อมกับเขาเนี่ย ทุกคนจะโจมตีลุงพลหมดเลย ก็แปลกใจดี และนี่แหละครับสิ่งที่ผมจะพูดว่า ทุกคนที่เป็น FC ลุงพลรู้สึกว่าไม่สบายใจไม่ชอบ เขามากๆที่เขาเคย พูดอีกแบบว่าไม่ใช่ลุงพล จะมาช่วยมีซีดีให้ลุงพลถูกยกฟ้องแน่ลุงพลไม่ใช่ลุงพลไม่ผิด แต่เวลานี้เล่นอย่างเดียวเลยใส่ลุงพลขุดลุงพลมาว่านั่นว่านี่ สร้างความเจ็บปวดรวดร้าว กับ FC ลุงพลเป็นอันมาก ยังไม่พอครับปัญหาตรงนี้มัน แตกแยกไปเรื่อยๆกระทบไปสู่บุปการี ไปกระทบไปสู่การดำรงอยู่ของสี่บ้าน ใครทำล่ะครับเนี่ยทำให้เกิดการแตกแยกระหองระแหง ซึ่ง FC ลุงพลทั้งโลกไม่อยากรู้ในเรื่องนี้ว่าพวกคุณมีปัญหาอะไรกัน เราอยากรู้ว่าใครฆ่าน้อง แต่เมื่อเขาไม่หยุดไม่หย่อน ในที่สุดก็มีทีมทีมหนึ่งเขาเห็นว่าเฮ้ยมันมากเกินไปแล้ว คุณเป็นอะไรมันเป็นสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับ ที่ให้คุณมาด่ามาว่าคนอื่น ยิ่งคนอื่นไม่ตอบโต้คุณก็ด่าใหญ่เลยแบบนี้ และก็มีทีมหนึ่งที่ว่าเนี่ยครับเขาก็ ไม่รู้ล่ะ เมื่อเขาเห็นว่าคนที่เขารัก คนที่เขาสนับสนุนเนี่ยถูกโจมตีใส่ร้ายฝ่ายเดียว มันเหมือนเขารู้ทันว่า พยายามที่จะ ดึงลุงพลไปสู่สงครามประสาทนี้ด้วยหรือไม่ ถ้าลุงพลไปร่วมด่าร่วมว่า คนจะเสียหายคือลุงพลนี่คือผลประโยชน์ ของคนนั้นหรือเปล่า ที่เขาอยากให้ลุงพลมีปัญหา ก็วิเคราะห์กันแบบนี้ และปัจจุบันครับ มีการ สายฟาดทั้งหลายครับ เรียกว่า กูไม่กลัวมึงภาษาที่มันเกรียนๆหน่อย เรียกว่าออกมาขุดอีกฝั่งหนึ่งที่เคยขุดลุงพลครับ เรียกว่าตอนนี้เข้มข้นมากครับใส่กันนัวเลยครับ ใส่กันนัว ก็ลองดูที่ว่า ถ้าเราไปด่าใครทุกวันทุกวันจนไม่มีใครเตือนว่าเฮ้ยอย่าทำอย่าทำเลยไม่ดี มันสนุกปาก และถ้าวันหนึ่งมีคนไปเอาข้อมูลของเขามาพูดเนี่ยอยากรู้ว่า จะเกิดปฏิกิริยาอย่างไร จะเกิดปฏิกิริยาอย่างไร มันเหมือนวิบากกรรมมันมาไว ไม่มีใครอยากให้ใครด่าครับ ธรรมชาติของมนุษย์เราไม่ต้องการให้ใครมาด่ามาว่ามาด้อยค่ามาบูลลี่ ไม่มีใครอยาก ให้เกิดแบบนี้กับตนเองครับ แต่คนคนหนึ่งกลับไม่คิดเรื่องแบบนี้ครับ ทั้งด่าด้อยค่าด่าว่าบูลลี่ อย่างสนุกปากสนุกมือ และขณะทำเนี่ยมีสติหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ดูแล้วเขามีความสุขในการทำลุงพลก็แย่ จะมาตอบโต้ไม่ได้ เก็บความในใจไว้ นะครับมีการยั่วยุตลอดเอ้ยมึงมา ตอบโต้เลยมึงมาตอบโต้นั่นตอบโต้นี่ อยากให้ดึงเขาเข้ามาอยู่ในเกม แต่ลุงพลก็ไม่หลงทางนะครับ และในที่สุดก็มีคนที่จะมาตอบโต้แทนนี่นะครับ <laughs> นะครับ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ ดังนั้นก็นะครับ มันไม่เกี่ยวกับคดีมันไม่เกี่ยวกับอะไรเป็นปัญหาส่วนตัวครับในที่สุดมันก็เกิดเรื่องขึ้นคือการตอบโต้อย่างถึงพริกถึงขิง เอาละ ก็อยู่ที่ว่า จะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับไม่เกี่ยวกับลุงพลป้าแตนไม่เกี่ยวกับคดี แต่มันเป็นสงครามประสาทครับ ดังนั้นนี่นะครับสิ่งที่อยากเล่าในวันนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบนะครับที่อาจารย์วิเคราะห์คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับ ก็ฝาก กด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยนะครับ ดังนั้น EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ